ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเชียงคาน เรียกโดยย่อว่า กศน.อำเภอเชียงคาน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเลย สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัด กระทรวงศึกษาธิการ มีสถานภาพเป็นสถานศึกษา กศน.อำเภอเชียงคานมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 26 คนดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา นายปกรณ์ คามวัน ข้าราชการครู 2 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัคร 2 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล 15 คน จ้างเหมาตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน 4 คน จ้างเหมาตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ 1 คน ปรัชญาคิดเป็น วิสัยทัศน์ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สู่การมีงานทำ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมนำสู่อาชีพ ด้านคุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผลการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้กศน. โอนี่โมเดล จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย พบว่าผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความสามารถหรือทักษะตามจุดมุ่งหมายการจัดการเรียนรู้ของหลักสูตร สามารถผ่านกระบวนการวัดและประเมินผลตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นได้ มีความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีสุขภาวะทางกาย และสุนทรียภาพ มีความสามารถในการอ่าน การเขียน และการติดตามผู้จบหลักสูตร พบว่าผู้จบหลักสูตรทุกคนสามารถนำความรู้ไปใช้ หรือประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ หรือเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สถานศึกษามีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น ขึ้นอย่างเป็นระบบ มีความสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีความเหมาะสม สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ชุมชน ท้องถิ่น สถานศึกษาดำเนินการพัฒนา จัดหาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับหลักสูตร และวิธีการเรียนรู้ เช่น หนังสือเรียน สื่อเสริมความรู้ คู่มือนักศึกษา แนวการสอบเอเน็ป เป็นต้น มีการส่งเสริมและพัฒนาครูการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการใช้สื่อ และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ รวมถึงให้คำแนะนำ คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาของผู้เรียนอย่างทั่วถึง และมีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามโครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 อย่างเป็นระบบ ด้านคุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง จากผลการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษา พบว่าผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง สามารถเข้าร่วมกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ สามารถผ่านกระบวนการวัดและประเมินผล จนจบการศึกษาตามหลักสูตรในแต่ละหลักสูตร จากการติดตามผู้จบการศึกษาตามหลักสูตรต่อเนื่อง พบว่ามีผู้จบการศึกษาต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง ครอบครัวและชุมชน และในด้านการพัฒนาอาชีพ พบว่ามีผู้เรียนบางส่วนที่สามารถนำความรู้ไปใช้ในการต่อยอดอาชีพเดิม หรือสร้างรายได้เสริม หรือสร้างอาชีพใหม่ ส่วนใหญ่สามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง สถานศึกษามีการจัดหาและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความหลากหลาย เป็นไปตามบริบทและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสถานศึกษาสามารถนำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องแต่ละหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่กลุ่มเป้าหมายได้ โดยใช้วิทยากรหรือผู้จัดการเรียนรู้ที่มีความรู้ ความสามารถตรงตามหลักสูตร และสามารถจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งบูรณาการหลักปรัชญาคิดเป็น หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และจัดให้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ที่สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของแต่ละหลักสูตร ส่งผลให้ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง จบการศึกษาตามหลักสูตรในแต่ละหลักสูตร ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของจำนวนผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จากผลการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยพบว่าผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีความรู้หรือทักษะหรือประสบการณ์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการการศึกษาตามอัธยาศัยทั้งสองโครงการ คือ โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน และโครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านของกศน.ตำบล ซึ่งจากการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทำให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน อ่านได้คล่อง เข้าใจความหมาย มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สามารถรับรู้ข่าวสารที่ถูกต้องและทันเหตุการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การทำงาน และชีวิตประจำวันได้ สถานศึกษามีการกำหนดและจัดโครงการการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทหรือความต้องการ หรือความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมายในชุมชน สังคม และเป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด มีการออกแบบการจัดกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายของโครงการ โดยผู้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มีความรู้ ความสามารถในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย และมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จัดหาสื่อและจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีการประเมินผู้รับบริการที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ และจัดทำรายงานสรุปผลการจัดโครงการ ส่งผลให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน อ่านได้คล่อง เข้าใจความหมาย มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สามารถรับรู้ข่าวสารที่ถูกต้อง และทันเหตุการณ์ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การทำงาน และชีวิตประจำวันได้ การประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาโดยภาพรวมของสถานศึกษา จึงได้มีการกำหนดแนวทาง เพื่อรักษาคุณภาพหรือพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สถานศึกษาคาดว่าจะนำไปดำเนินการในปีงบประมาณถัดไป โดยส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูเรื่องการประเมินหลักสูตร การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ การวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้มีค่าสูงขึ้น พัฒนากิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โดยส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพใหม่ๆ ให้เป็นทางเลือก ส่งเสริมสนับสนุนต่อยอดให้ผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ให้มีทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว มีคุณธรรมในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนให้วิทยากรหรือผู้จัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ส่งเสริมพัฒนาสนับสนุนบรรณารักษ์ครูกศน.ตำบล ดำเนินการจัดทำให้ผู้รับบริการประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำผลการประเมินความพึงพอใจมาพัฒนา มีการติดตาม ตรวจสอบ การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และนำผลการประเมินการนิเทศและการวิจัย เพื่อเป็นการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา เราชาวกศน.อำเภอเชียงคาน จะพัฒนางานเพื่อประชาชนและชุมชนอย่างแท้จริง